ทำอะไรครับ
เราเลยฉันเลยที่
ครับครับ พ่อฉันอะไรล่ะ
เดี๋ยวฉันเถอะ
เลยฉันนี่ฉัน
นี่ข้าวผัดเยอะ
ใช่ครับ บ้านตัวเอง
นี่
นี่หลวงปู่ดูแล้วนี่
มันร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่น
มันเก้าจุดเก้าสิบเจ็ดก็จริงแต่มันตีแล้วเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยที่ยังไม่ได้ก่ออะไรทั้งขึ้น
ครับ สดๆเลยเอามานี่
แล้วเสร็จแล้วเราส่งไปตรงปุ๊บทางร้านทองยิ้มแย้มแจ่มใส
ทองรับซื้อไม่อั้นครับ
กับเกิดยิ้มแย้มแจ่มใสไง
ใช่ครับ
มันไปสมอะจำเพาะเฟืองหนึ่งเนี่ย
ครับ
ได้ต้องสี่บาท
นั่นนะครับโอ้โหใช่ไหมอันนี้ก็ทำแบบแบบว่าทำให้ผมดูเฉยๆแล้วนี่
เนี่ยแหละ
ครึ่งชั่วโมงที่ที่สูบขึ้นมาแล้วก็ร่อนให้ผมดูนี่
ที่พ่อไปทำที่สะพานควายอ่ะ
ครับ
ไปให้แม่ทองสุกอ่ะ
ครับ
ร้านขายทองเสร็จแล้วก็เอาไปทำนะ
ครับ
เฟืองเดียวได้ตั้งสี่บาท
นั่นเห็นไหม สุดยอดเลยเดี๋ยวหลวงปู่จะไปเหยียบที่ให้
หมายบาทสี่
เดี๋ยวจะพาหลวงปู่ไปเหยียบที่ให้
ครับครับโอเค
เดี๋ยวทำเอิงตากแห้งไว้ให้หลวงปู่ด้วยนะ
เออ
ไป
มาแล้ว เนี่ยอยู่ในยาเนี่ย
ยานั่นเหรอ
เอออยู่ในตำรายา
แต่แต่
ยาหลวงปู่
แต่ที่
กล้วยผักชีสมัยก่อนเนี่ย นั่นแหละถาดทอง ทองคำนะ
เข้าไปถวาย
เออถ้วยเทยของ และล่าที่ยืนมากที่สุดคือต้นสะตอ สตือ แล้วก็ต้นโมก
ครับ
แล้วก็ต้นอะไรนะ มีอยู่สี่ห้าอย่าง ข้างในเนี่ยไม่มีหรอก
ตอนตอนที่หลวงตาไปเนี่ยเอ่อ วังคำชะโนดเนี่ยมันมันลึกขนาดไหนครับหลวงตา
เวลาหน้าน้ำ ข้ามไม่ได้
ครับ
อ๋อสมัยหน้าน้ำเข้าไปได้
ถ้าเปิดหน้าแรงนะไป
ไม่อยากรู้สมัยนั้นสมัยนี้มันมันมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
มีสะพานเข้าไปแล้วตอนนี้
ครับ
สมัยก่อนเราจะเดินข้ามมาข้ามไม่ได้หรอก พอหน้าแรงก็เดินข้ามได้
ครับ
เดินไปพ่อก็ไปนอนอยู่